วัดกันมาตุยาราม ตั้งอยู่เลขที่ 800 ถนนมังกร คลองตรอกเต้า แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร วัดกันมาตุยาราม เดิมเขียนวัดเกณฑ์มาตุยาราม หรือวัดกันมาตยาราม เป็นวัดราชธรรมยุตินิกาย บริเวณวัดมีพื้นที่4 ไร่ 66 ตารางวา ทิศเหนือติดถนนเจริญกรุง ทิศตะวันตกติดตรอกวัดกันมาตุยาราม หรือที่เรียกกันว่า ตรอกเต้า วัดนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพุทธศักราช 2407 โดยนางกลีบสาครวาสี เศรษฐีนี ได้อุทิศสวนดอกไม้ของตนสร้างเป็นวัดขึ้น ครั้นต่อมาพระดรุณรักษา กันสาครวาสี ผู้เป็นบุตรนางกลีบสาครวาสี ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงสันนิษฐานว่าเมื่อนางกลีบสาครวาสีสร้างวัดขึ้นแล้ว ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อขอพระราชทานนามวัด จึงโปรดพระราชทานนามว่า วัดกันมาตุยาราม ซึ่งแปลว่า วัดของมารดาในกัน คือพระดรุณรักษา วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาประมาณพุทธศักราช 2407 สิ่งสำคัญภายในวัด อุโบสถ เป็นอุโบสถที่งดงาม สร้างเมื่อพุทธศักราช 2407 รูปทรงแคบสูงแบบเก่า หลังคามุกลด2ชั้น ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ ปิดทองประดับกระจก หน้าบันประดับปูนปั้นหลายช่อ ส่งพุ่มข้าวบิน ปิดทองประดับลูกแก้วสี ไขราเพดานและไขราจันทันเต้า เขียนลายทองบนพื้นชาติ เสาพาลัยทรงสี่เหลี่ยม มีชานชาลารอบพระอุโบสถ ฐานเสาพาลัย และพื้นชานชาลาปูหินอ่อน ซุ้มประตูหน้าต่างลายเถาดอกพุดตาลปิดทอง บานประตูหน้าต่างด้านนอกประดับมุกลายพุ่มข้าวบิน ด้านหลังอุโบสถมีซุ้มจระนำเล็กๆ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก ชั้นลดจากชานชาลาเป็นลานกว้าง ปูแผ่นซีเมนต์แผ่นใหญ่ มีใบเสมาสีหน้าตั้งบนฐานบัว ภายในอุโบสถ เพดานแบ่งเป็น5ช่อง เขียนลายดาวสีทองบนพื้นสีชาติ ผนังตอนล่างรอบอุโบสถ ประดับกระเบื้องเคลือบสีขาว ผนังด้านในระหว่างช่องหน้าต่าง มีภาพจิตรกรรมเรื่องพุทธประวัติ ฝีมือจิตรกรเอกขรัวอินโคง ผนังตอนบนเหนือกรอบหน้าต่างเป็นช่อง มีซุ้มปูนปั้นปิดทองลายดอกพุดตาล ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ บานหน้าต่างเขียนสีแบ่งลายเป็นสี่วงเรียงตามแนวดิ่ง เขียนรูปพานผลไม้ พื้นเขียนลายช่อไม้ดอกไม้ผล บานประตูเขียนภาพอกัปปิยะมังสะ บานประตูหลังเขียนภาพผลไม้ที่ใช้ทำน้ำอัฐบานได้ พระประธานในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ มีพระอังคุธมาจรดกันเป็นแบบแปลกไม่เหมือนที่ไหน เจ้าพระยามุขมนตรี อวบเปาโรหิต กล่าวว่า ช่างปั้นชื่อช่างเอี่ยม เป็นพระพุทธรูปกะไหลทองหนัก3ช่างเศษ 224 บาท พระเพลากว้าง 40 นิ้ว สูง 56 นิ้ว ประดิษฐานในบุษบกไม้ฐานสิงย่อมุม ลวดลายปิดทองประดับกระจก บริเวณท้องไม้เป็นรูปเทพนม ตั้งบนชั้นเบญจาย่อมุม ปูกระเบื้องเคลือบ แบบอุโบสถของวัดกันมาตุยาราม ได้รับการยกย่องเป็นตัวอย่าง พิมพ์ไว้ในหนังสือตัวอย่างนวกรรม ซึ่งสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงโปรดให้มหามกุฏราชวิทยาลัย จัดพิมพ์เป็นตัวอย่าง เพื่อให้วัดทั้งหลายเลือกทำเป็นแบบก่อสร้าง ระเบียง ตั้งอยู่สองข้างอุโบสถ หลังคามุงกระเบื้องแบบจีน แต่เสาซุ้มเป็นเสาเหลี่ยมแบบประยุกต์จากตะวันตกแต่งร่องยาว ซุ้มรูปโค้งกลม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป และพระอสีติมหาสาวก เจดีย์อยู่ด้านหลังอุโบสถ เป็นเจดีย์แบบลังกาทรงกลม องค์ระฆังสองชั้น รูปโอคว่ำ สร้างเลียนแบบธรรมเมฆสถูปที่สารนาถในประเทศอินเดีย ส่วนบนองค์เจดีย์เป็นบัลลังก์เหลี่ยม ช่วงปล้องไฉนสั้น ปลีเป็นแท่งตรง ลูกแก้วกลมใหญ่ ชั้นล่างเจดีย์มีซุ้มทิศ ภายในบรรจุพระพุทธรูป ฐานไพทีมีราวลูกกรงล้อมรอบ อนุสาวรีย์คุณแม่กลีบ ตั้งอยู่เยื้องกับเจดีย์ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนชั้นเดียวทรงแปดเหลี่ยม ยอดโดม และมีหออยู่บนโดมอีกชั้นหนึ่ง หลังคาหอมีเสาสูงประดับลูกแก้วที่ยอด มีประตูสี่ด้าน ซุ้มโค้งกลม หน้าบันไม้ติดกระจกสี เป็นรัศมีพระอาทิตย์ครึ่งดวง นอกจากนี้ยังมีสิ่งก่อสร้างในวัดที่สร้างขึ้นใหม่ในระยะหลังคือ ศาลาการเปรียญ สร้างเพิ่มขึ้นอีกเมื่อพุทธศักราช 2493 มีภาพเขียนโดยจิตรกรประยูรอุลุชาดะ ห้องสมุด สร้างเมื่อพุทธศักราช 2498 กุฏิ จำนวน4หลัง รูปแบบเป็นลักษณะเก๋งจีน นอกจากนี้วัดยังเป็นที่ตั้งของสมาคมแพทย์แผนโบราณ และบริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วย